ผู้ประกอบการที่มีหอพักอพาร์ตเมนต์คอนโด เราอยากจะทำล้างรถหยอดเหรียญเนี่ยเราจะต้องทำอะไรยังไงบ้างนะคะ ตอนนี้นะคะชาก็อยู่ที่ซอยเรวดี สิบเจ็ด นะคะ ที่ลูกค้าที่เป็นนักลงทุนเนี่ยตัดสินใจลงทุนเนี่ยเขาเลือกจากปัจจัยอะไรบ้าง ลูกค้าเนี่ยมีทำเลที่อยู่ตรงหน้าซอยเรวดีพอดี เป็นต้นซอยเลยนะคะคือเลี้ยวเข้ามาปุ๊บแล้วเจอเลย ซึ่งหอพักลูกค้าอยู่ในทำเลที่มันดีมากๆ ลูกค้าก็เลยมองว่าอยากจะได้ passive income เพิ่มเติม จึงเป็นเหตุผลที่ตัดสินใจลงทุนร้านล้างรถหยอดเหรียญกับ Catcarwash นะคะ ตอนนี้นะคะชาก็เดินมาถึงแล้วนะคะ Catcarwash สาขาเรวดีนะคะสำหรับนักลงทุนท่านใดเนี่ยที่บอกว่าตัวเองเนี่ยมีหอพักอพาร์ตเมนต์อยู่แล้ว อยากจะได้ร้านล้างรถหยอดเหรียญนะคะ ไปตั้งไว้ในหอพักหรืออพาร์ตเมนต์ของตัวเอง สามารถดูจากคลิปนี้ได้เลยนะคะ มาเริ่มจากจุดแรกเลยนะคะ ว่าถ้าลูกค้าเป็นหอพักอพาร์ตเมนต์เนี่ยจะต้องทำอะไรบ้างนะคะอันดับแรกก็คือเราจะต้องดูพื้นที่รอบๆของเราก่อนนะคะ ว่าลานจอดรถของเราเนี่ยมีพื้นที่จอดรถเพียงพอไหมประเด็นที่สองก็คือเราจะต้องดูระยะถอยนะคะ ว่าบล็อกอ่ะมันกว้างเท่านี้แล้วพื้นที่หน้าถนนเราในส่วนที่ถอยเนี่ยเพียงพอไหม อันดับสามนะคะ เราก็คือจะต้องดูสายไฟก่อนว่าสายไฟของเราเนี่ยมันเตี้ยหรือว่ามันเพิ่มมันลดมันแค่ไหนนะคะรถใหญ่เนี่ยสามารถเข้าได้ไหมหรือว่ารถเล็กเนี่ยถอยออกไปแล้วจะมีปัญหาชนกันหรือเปล่า อันดับสี่ที่มองข้ามไม่ได้เลยนะคะ คือเรื่องของเสียง เหตุผลเพราะอะไรรู้ไหมคะ จะบอกว่าร้านล้างรถหยอดเหรียญไม่มีเสียงเลย ไม่ใช่นะคะ มีนะคะ ก็ต้องดูว่าลูกบ้านของเราเนี่ยซีเรียสแค่ไหนนะคะ ถ้าเกิดว่าเราเปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วมีลูกค้ามาใช้ตอนดึกๆ หรือว่าลูกบ้านบางท่านเนี่ยลงมาล้างตอนกลางคืนนะคะ ก็อาจจะทำให้เกิดเสียงดังได้ แต่ถ้าเคลียร์ตรงนี้ได้ก็ก็จะดีมากๆเลย เพราะว่าล้างรถหยอดเหรียญเนี่ยเป็น passive income มากๆนะคะทีนี้นะคะเราให้ข้อมูลกับนักลงทุนไปหมดแล้วเนาะสำหรับปัจจัยแวดล้อมสำหรับใครที่เป็นเจ้าของกิจการหอพักอพาร์ตเมนต์ต่างๆ หรือเจ้าของคอนโดนะคะ ที่อยากจะเอาร้านล้างรถหยอดเหรียญไปลงทีนี้เรามาดูการจัดสรรพื้นที่ด้วยดีกว่าค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ ทางน้ำไหลนะคะ ที่เนี่ยทางน้ำไหลเขาอยู่ข้างหน้าอยู่แล้วเนาะเขาก็จะทำ slope ลงนี่ค่ะเขาใส่ไว้ข้างหลังเลยนะคะ เพื่อประหยัดพื้นที่เข้ามา มันก็เลยจะทำให้ข้างหน้าเนี่ยยื่นออกไปนิดนึง แต่ว่าก็ไม่ใช่ปัญหานะคะ เพราะว่าที่เนี่ยเป็นลานจอดรถอยู่แล้ว ก็ถือว่าเป็นการใช้พื้นที่ใช้สอยที่ฉลาดมากๆเลย ก็สำหรับใครที่มีหอพักอพาร์ตเมนต์นะคะ และอยากจะลงทุน ก็ดูคลิปนี้ก็สามารถที่จะเอาเป็นข้อมูลไปตัดสินใจได้นะคะสำหรับคลิปต่อไป เดี๋ยวชาจะพามาดูกันว่าถ้าอยากจะลงทุนร้านล้างรถหยอดเหรียญขนาดสามล็อกแบบนี้มีโครงสร้างแบบนี้จะใช้เงินลงทุนเท่าไหร่ ถ้ายังไงฝากติดตามด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ